กองบังคับการควบคุมที่ 2 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2104 ได้จัดกำลังพลออกให้การช่วยเหลือด้านแรงงานแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอรัตนวาปี และอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ โดยกำลังพลนะคะได้ร่วมแรงร่วมใจลงพื้นที่ค่ะเกี่ยวข้าวอย่างขยันขันแข็งค่ะด้วยความตั้งใจและเสียสละเพื่อแบ่งเบาภาระของราษฎรที่ขาดแคลนแรงงานนะคะในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว นอกจากการช่วยเกี่ยวข้าวแล้วค่ะกำลังพลก็ยังช่วยกันตากข้าวอีกด้วยเพื่อลดความชื้นและช่วยกรอกใส่ถุงค่ะพร้อมทั้งขนย้ายไปเก็บไว้ในยุ้งฉางอย่างเป็นระเบียบเพื่อให้เกษตรกรนะคะสามารถรักษาข้าวเนี่ยอย่างปลอดภัยแล้วก็ยืดอายุการเก็บรักษาผลผลิตไว้บริโภคและจำหน่ายในอนาคตได้ด้วยซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะไม่เพียงช่วยลดภาระงานของเกษตรกรแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างทหารกับประชาชนค่ะที่เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน
ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจในการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนค่ะ สร้างความเชื่อมั่นและก็ความไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของทหารพรานในการเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ ไม่ว่าจะยามทุกข์ยามสุขพี่ๆทหารพรานนะคะ ก็พร้อมที่จะเคียงข้างพี่น้องประชาชนเสมอค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมพี่ๆก็ไปช่วย
ค่ะ
หรือว่าภัยแล้งพี่ๆทหารก็ไปช่วยเช่นกันค่ะ
เก็บเกี่ยวข้าวเทศกาลเก็บเกี่ยวข้าวพี่ๆทหารก็รีบมาช่วยนะคะก่อนจะเจอฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะ
ใช่